สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน
จันจิเผยเหตุผลยังไม่เรียกมาริโอ้ว่าแฟนแม้คบนาน8 ปี อีกหนึ่งรักมาราธอนที่คบหาดูใจกันมานานกว่า8 ปีสำหรับคู่ของพระเอกดังมาริโอ้ เมาเร่อกับหวานใจสาวจันจิ จันจิรา จันทร์พิทักษ์ชัยนอกจากจะไร้โมเมนต์หวานออกสื่อแล้วยังไร้วี่แววลั่นระฆังวิวาห์อีกด้วยเพราะหนุ่มโอเพิ่งให้สัมภาษณ์ถึงภาพที่หวานใจใส่ชุดแต่งงานก็บอกว่าสวยดีแต่ยังไม่รีบไม่ได้โฟกัสจุดนี้ทุกวันนี้ก็แฮปปี้ดีรู้ใจกันเลยยังไม่ได้มองถึงสเต็ปมีครอบครัวหรือแต่งงานแต่อนาคตก็มีคิดไว้ล่าสุดผู้สื่อข่าวได้จ่อไมค์ถามสาวจันจิพร้อมให้เจ้าตัวเรียกมาริโอ้ว่าแฟนซึ่งสาวจันจิบอกว่าคำนี้ไม่เคยพูดเลยแต่ยกให้หนุ่มโอเป็นคนที่เรารู้สึกรักและห่วงใยจันจิไม่กล้าพูดคำว่าแฟนโยนให้ฝ่ายชายเป็นคนพูดก่อนดีกว่าส่วนตัวมองว่ามันก็คือสถานะตัวจันจิมองว่าเขาเป็น best friend มากกว่าก็ดูแลกันและกันแบบนี้ไปดีกว่าและก่อนหน้านี้จันจิก็จัดให้ตามคำขอของแฟนๆควงแขนมาริโอ้มาโชว์สเต็ปแดนซ์เบาๆลง TikTok กับเพลง Left and Right Speed Up Christine ที่เป็นกระแสไวรัลอยู่ในขณะนี้และเจ้าตัวก็ยังได้ระบุแคปชั่นไว้อีกว่าขอลงกับคุณเขาสักครั้งนะคะคุณผู้ชมโดยในคลิปทั้งคู่ก็น่ารักมุ้งมิ้งกันสุดๆดูแล้วอดยิ้มไม่ได้เลยซึ่งทางฝั่งมาริโอ้ที่ถึงจะดูออกสเต็ปไม่เป๊ะเท่าแฟนสาวขาแดนซ์แต่ความหล่อนั้นมาแรงจนแฟนๆกรี๊ดกราดกันไม่ไหวงานนี้เล่นเอาแฟนคลับเข้ามาฟินกันสนั่นที่ได้เห็นโมเมนต์หวานๆของคู่นี้กับเขาสักทีหลังรอคอยมานานอาทิเช่นขยี้ตาแรงมากนึกว่าตาฝาดปกติแทบไม่ลงหวานเลยคู่นี้อีกท่านบอกว่าผู้ชนะตัวจริงค่ะอีกท่านบอกว่าคบกันนานมากคู่นี้นานๆจะเห็นเขาถ่ายคู่กันอีกท่านบอกว่ารอโมเมนต์แบบนี้แหละค่ะอีกท่านบอกว่าโอเค complete แล้วอีกท่านบอกว่าโหบุญตาเลยนะเนี่ยอีกท่านบอกว่าน่ารักมากโมเมนต์นี้รอมานานมากค่ะเป็นต้นท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก topnewsroom.info
ขอบคุณครับ